มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนไทยเดือดกำปั้นแคนาดาดูถูกมวยไทย อัดนายขนมต้ม ลูกจุดจุดจุด วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์หรือว่าเสี่ยโบ๊ท โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายเพชรยินดีนะคะ ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เป็นเนื้อหาการแปลมาจากโพสต์ของเดฟ เลดัก กำปั้นชาวแคนาดานะคะ ดีกรีแชมป์มวยพม่า พร้อมระบุข้อความดังนี้ค่ะ ผมได้แปลข้อความจากโพสต์นี้ โดยไม่มีการตัดต่อเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น อยากให้คนไทยทุกคนได้อ่านและช่วยบอกความรู้สึก ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร มวยพม่าต่อยไม่ใส่นวมใช้อาวุธทั้งเก้าส่วน เช่นโขกหัว ไม่มีกรรมการต้องน็อกเท่านั้นถึงจะชนะ มวยพม่าเป็นการต่อสู้แบบยืนที่มีประสิทธิภาพที่สุด เนื่องจากกติกาน้อยในการต่อยและไม่ค่อยมีข้อห้ามในการทุ่มคู่ต่อสู้ลงพื้น มวยพม่าคือสุดยอดของศิลปะการต่อสู้ ผมไม่สนว่าคุณมีเข็มขัดการต่อสู้ชนิดอื่นมามากแค่ไหน มันไร้ประโยชน์ คุณต้องต่อยโดยไม่มีหมอนอยู่บนสันหมัด เจอคู่ต่อสู้ต้องซัดเข้ากระโหลกทำลายเนื้อเยื่อ มวยพม่ามันเป็นอีกโลกหนึ่ง พวกสังคมมวยไทย ไม่รู้ตัวว่าบรรพบุรุษมาจากไหนเป็นอย่างไร แต่ผมเข้าใจว่าพม่าเป็นประเทศที่ปิดจากนอกโลกมาเกือบหกสิบปี ได้เวลาแล้วที่จะประกาศศักดา อาณาจักรพม่าได้ครอบครองแถบเอเชียตะวันออก ด้วยการสู้รบแบบหมัดต่อหมัด ชนะกรุงศรี และเอาเชลยศึกกลับพม่า มวยโบราณถูกเลียนแบบจากมวยพม่า คนไทยซ้อมโหดและดิบ น้อยกว่าพม่า มวยพม่าไม่ใช่สวยงามหรือดูดี แต่มันคือการทำลายคู่ต่อสู้ นายขนมต้มคือเชลยศึกในพม่า เขาถูกจับตัวเหมือนกับลูก กะจุดจุดจุด เขาไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นในประเทศไทย มันแค่เรื่องแต่งมาเท่านั้น เรื่องตลกก็คือคนไทยเฉลิมฉลองวันนายขนมต้มทุกปี และทำการแสดงว่าต่อยชนะนักมวยพม่าเก้าคน มันง่ายมากที่จะเขียนเรื่องเล่า เมื่อเขาคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาความจริงออกมาบอกได้ยังไง ทุกวันนี้แชมป์มวยไทยมาต่อยคาดเชือก ทำได้ดีที่สุดก็แค่เสมอ ส่วนใหญ่แพ้น็อก เป็นที่มาว่าทำไมฉันจึงตอบตกลง ว่าจะจัดการต่อมวยไทยเจอมวยพม่าในสิ้นปีนี้ ถึงวงการมวยไทยผมจะล่อคุณ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ